สวัสดีมิตรรักชาวสล็อตทุกท่านใจสั่งมามาแล้วครับ รับชมคลิปเพื่อความบันเทิงไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามนะครับ เด็กและเยาวชนไม่ควรเข้ามารับชมเด็ดขาดเลยนะครับ ท่านที่มีภาระทางการเงินก็เช่นกันไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามนะครับผม ไปครับมหัศจรรย์โทเทมครับผมไปเราไปลุยกันดีกว่าครับ เราจะมาหรือไม่มาครับผม ทุนมาห้าร้อยหกสิบสามบาทนะครับ ไปครับ ยี่สิบบาทก่อนครับผมอย่างเชิงครับผม โอ้โหเรียบร้อยครับจับคู่ทันทีเลยสุดยอดครับผมพันสี่มาแล้ว โอ้โหจังหวะดีจริงๆครับผม โอ้ยอดเราไม่เราเพิ่มนี่ครับผมรออะไรครับผมสองร้อยไป เอ้ย เอ้ามาจนได้ครับผม จับคู่จนได้ครับผมได้คุณแล้วครับผม คุณคุณคุณสามสามเก้านี่ครับผมเปรี้ยงก็ให้โอ้โหก้อนโตมาแล้วครับสองหมื่นสอง โอ้โห มา ขึ้นนี่ครับผมเต็มไปดานไปเลยครับผม สี่พันครับ จับสองฝั่งไหมโอ้โหจับตัวเดียวครับผมได้แปดร้อยครับผม ยังไม่จับอีกฝั่งครับผม ผ่านโอ้โหดูฟ้าบวาบเลย โอ้โห ไม่ได้ครับผมเอ้ยเหลือเหลือแปดร้อยสี่สิบสามบาทโอ้หนูอ้าวเข้าคู่ได้ครับผม โอ้เกือบตายครับผม เหลือแค่แปดร้อยกว่าบาทแต่ไม่ตายครับเอ้า เรียบร้อยเปรี้ยงให้ หกแสนห้าหมื่นแปดพันบาทโอ้โอเคเลยครับใครอยู่อยู่เลยนะครับผมไม่อยู่แล้วครับ ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ใจสั่งมาด้วยนะครับ เราอยู่ในค่าย พี ซี Win เก้าเก้า นะครับสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้ครับอยากหมานอยากปังมาตำได้เลยครับผมยอดเราได้ หกแสนห้าหมื่นเก้าพันหกร้อยสี่สิบสาม บาท ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ